ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ NBA Off the Week รายการข่าว NBA รอบอาทิตย์มีข่าวอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันในรอบอาทิตย์ของ NBA ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า NBA Off the Week เนี่ยจะมีการเก็บข้อมูลตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ของอาทิตย์ก่อนหน้าจนถึงวันจันทร์ของอาทิตย์นี้นะครับและก็อาจจะทำหรือตัดคลิปเสร็จเนี่ยในวันอังคารและอาจจะมีเก็บข้อมูลเพิ่มเติมในวันอังคารอีกนิดนึงโดยในคลิปแรกของเรานะครับก็ตั้งใจว่าจะลงภายในวันอังคารให้ทันท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูลที่ตกหล่นไปบ้างสำหรับในข้อมูลวันอังคารต้องแจ้งไว้ก่อนมาเริ่มกันที่อาทิตย์แรกของ NBA ในฤดูกาล 2024-2025 กันเลยดีกว่าครับ สำหรับในอาทิตย์นี้เนี่ยเรามาเริ่มด้วยอันดับ Power Ranking กันก่อนสักนิดนึงสัปดาห์นี้คงไม่มีทีมไหนที่จะร้อนแรงไปกว่า Boston Celtics แล้วที่ออกตัวด้วยการชนะ 3 เกมรวดตอกย้ำความเป็นแชมป์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะเกมแรกที่ไปทุบนิวยอร์กนิกแบบย่อยยับนะครับด้วยการกด 3 คะแนนไปถึง 29 ลูกเทียบเท่ากับสถิติของ NBA จบไปด้วยสกอร์ 132-109 คะแนนต่อกันด้วยเกมที่ 2 ครับก็ไปถล่มทีมแท้งอย่าง Washington Wizards 122-102 คะแนนและเกมที่ 3 ครับออกนอกบ้านไปเจอกับ Detroit Pistons เกมเนี่ยก็สูสีกันจนช่วงท้ายเกมนะครับแต่ได้ความเก๋าซัดรันแต้ม 18-6 คะแนนในช่วงท้ายปิดเกมไปในที่สุดสำหรับฤดูกาลที่แล้วนะครับเซลติกสามารถปิดเกมด้วยสกอร์ขาดมากกว่า 30 แต้มถึง 18 เกมโดยไปเทียบเท่ากับ Warriors ในฤดูกาล 2016-2017 ซึ่งอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจของ Boston Celtics เนี่ยเกมที่แข่งกับ Detroit Pistons ย้อนหลังไปอีก 8 เกมเนี่ยพวกเขานำคู่แข่งอย่างน้อย 5 แต้มในช่วง 5 นาทีสุดท้ายและพวกเขาทำให้คู่แข่งเนี่ยทำแต้มได้เพียง 51 แต้มจากทั้งหมด 63 การครองบอลในช่วงเวลา clutch time ในช่วงเวลาสำคัญถ้าจะให้ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลยก็จังหวะที่เดริกไวท์นะครับกระโดดบล็อกลูกของเคทคันนิงแฮมในช่วง 51 วินาทีสุดท้ายของเกมที่เจอกับ Detroit Pistons ซึ่งในสัปดาห์นี้ครับพวกเขาจะต้องเปิดบ้านเจอกับ Milwaukee Bucks และไปเยือนเพเซอร์รวมถึง Hornets อีก 2 เกม ทีมต่อมาที่แฟนๆเนี่ยคงจะนั่งอมยิ้มและมีความสุขนั่นก็คงเป็น Los Angeles Lakers เปิดตัวโค้ชใหม่ด้วยการออกตัว 3-0 เกมซึ่งต้องบอกว่าเลเกอร์ครั้งสุดท้ายที่ออกตัวเปิดซีซั่นด้วยการชนะ 2 นัดติดเนี่ยคือย้อนกลับไปเมื่อปี 2010 นู่นนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่าเปิดตัวของปีนี้ของเลเกอร์เนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะหมาป่า 110-103 คะแนน ซึ่งในเกมเปิดฤดูกาลกับหมาป่าก็มีโมเมนต์ประวัติศาสตร์ของ NBA อยู่ด้วยนั่นคือการที่พ่อลูกคู่แรกนะครับได้ลงเล่นด้วยกันใน NBA ต่อด้วยการไปเจอกับซันแล้วก็จบด้วยสกอร์ชนะ 123-116 คะแนนและเกมถัดมาเนี่ยก็เป็นเกม back to back หรือว่า 2 เกมติดนะครับต้องมาเจอกับ Sacramento King ก็ยังสามารถเอาชนะได้อีก 131-127 คะแนน เชื่อว่าแฟนๆเลเกอร์ในตอนนี้เนี่ยคงอยากเจอเซลติกเต็มที่แล้วนะครับ สิ่งที่น่าสนใจกับ Lakers ในตอนนี้ก็คือเมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยพวกเขายิงน้อยกว่าคู่แข่งเฉลี่ยนะครับ 3.5 ครั้งต่อเกม เพียงสัปดาห์แรกของฤดูกาลนี้ครับพวกเขามีโอกาสยิงมากกว่าคู่แข่งถึง 15 ครั้งเข้าไปแล้ว ซึ่งปัจจัยหลักเลยก็มาจากการเก็บลูก rebound เกมบุกได้ดีขึ้นนั่นเอง อีกเรื่องก็คือแอนโทนีเดวิดในตอนนี้เนี่ยมีค่าเฉลี่ยที่โหดมากนะครับ 34 แต้ม 11 rebound 1.7 steal และอีก 2.3 บล็อก และ Lakers เองเนี่ยสภาพจิตใจในตอนนี้คงคิดว่าพร้อมสุดๆแล้วครับ เพราะพวกเขาสามารถจะ comeback ได้ตลอดเวลา ซึ่งต่างจากฤดูกาลที่แล้วโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ คือถ้าพวกเขาโดนนำแล้วเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วพวกเขาจะชนะเพียงแค่ 1 จาก 18 ครั้งเท่านั้นเอง โดยในสัปดาห์นี้ครับ Los Angeles Lakers จะต้องออกไปเยือนซัน คลีฟแลนด์คาวเลียแล้วก็โทรอนโตแรปเตอร์ต่อมาครับทีมที่ 3 ที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้นั่นก็คือ Oklahoma City Thunder ที่นำทีมโดยเชกิลลิสอเล็กซานเดอร์นะครับและน้องเชษ AKA ลูกรักช่อง Double Clutch ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ออกตัวได้ร้อนแรงมากๆ ออกตัว 3-0 เกมเช่นกัน เปิดตัวเกมแรกด้วยการไปเจออดีตแชมป์นะครับอย่าง Denver Nuggets ที่มีพี่เต่าเข้ามาเสริม ก็สามารถที่จะเอาชนะได้แบบขาดลอย 102-87 คะแนนต้องบอกว่าพี่เต่าเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็เป็นของดีประจำถิ่นมีมีมล้อทุกที่เลยนะครับน่าสงสารแกจริงๆแต่แกเป็นของดีนะ
ของดีเฮียเก็บไว้นะครับ
เกมที่ 2 ครับอาจจะเบาหน่อยสำหรับ Thunder ที่เจอกับ Chicago Bulls ก็ชนะชิวๆครับ 114-95 คะแนน และเกมที่ 3 เจอกับหนุ่มเหยี่ยว Atlanta Hawks ก็สามารถเอาชนะแล้วก็ปราบลิสไปได้ไม่ยากนัก 128-104 คะแนน โดย Thunder ครับทำสถิติเป็นทีมที่ 11 ในประวัติศาสตร์ที่เปิดหัว 3 เกมแรกด้วยการชนะคู่แข่งอย่างน้อย 15 แต้มทุกเกม อย่างที่บอกไปแล้วครับ SGA เนี่ยฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงแล้วก็คงเส้นคงวานะครับแต่คนที่ outstanding แล้ว performance ดีมากๆเลยก็คงหนีไม่พ้นเชตโฮมแกลนนะครับที่เปิดตัวด้วยสถิติ 23.7 แต้ม 10 rebound 4 บล็อกต่อเกม ซึ่งเป็น performance ที่น่าพอใจมากๆสำหรับเจ้าตัว สิ่งที่น่าสนใจคือพวกเขาสามารถชนะคู่แข่งได้ใน 2 เกมแรกด้วยสกอร์รวม 34 แต้ม จากการยิง 3 คะแนนลงแค่ 16 จาก 76 ครั้งเท่านั้นเอง ราวๆ 21% ต้องบอกว่าเกมรับเนี่ยคืออีกจุดเด่นของ Thunder มากๆในตอนนี้นะครับ โดยที่เจอกับ Denver Nuggets และพวกเขาทำให้คู่แข่งมีคะแนนต่ำกว่า 90 คะแนนใน 100 การครองบอล ซึ่งเชสเนี่ยเป็นตัว rim protector ที่ดีมากๆนะครับ และเขาก็กดบล็อกไปถึง 12 ลูก คู่แข่งเองเนี่ยเข้าหาแป้นได้เพียงแค่ 15 จาก 34 ครั้งเท่านั้นเองเมื่อมีเขาเป็นคนยืนป้องกันห่วง ในทางตรงกันข้ามครับแม้ว่าเจ้าตัวจะยิง 3 คะแนนลงเพียงแค่ 3 จาก 15 ลูกเท่านั้น แต่เขาก็มีการ drive มากขึ้นเล่น off ball มากขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีการจ่ายได้ 9 ครั้ง แต่ก็แลกมาด้วยการที่เสียไป 7 turnover แต่มันก็ทำให้ Thunder นะครับสามารถกดดันคู่แข่งแล้วก็มีอาวุธได้มากขึ้นนั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งที่น่าจับตามองนั่นก็คือมีเพียง Lakers ในปี 1971 เท่านั้นนะครับที่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้มากกว่า 15 แต้มใน 4 เกมแรกของฤดูกาล คราวนี้เนี่ยโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์จะทำได้ไหม ที่จะเป็นทีมที่ 2 ในประวัติศาสตร์ ที่จะสามารถทำชนะคู่แข่งได้มากกว่า 15 แต้มใน 4 เกมแรกของฤดูกาล และที่สำคัญครับแมตช์ต่อไปของโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เนี่ยถือว่าเป็นแมตช์ที่ชนกันระหว่างเชตโฮมแกรนแล้วก็วิกเตอร์เวมบันยาม่ามวยถูกคู่ซะด้วยต้องจับตาดูให้ดีครับสำหรับการทำสถิตินี้และการชนกันของ 2 คนนี้ครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับพวกเขาจะต้องเปิดบ้านเจอกับซานแอนโทนิโอสเปอร์แล้วก็ไปเยือนเบลเซอร์ต่อด้วยการไปเยือนลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์นั่นเองนะครับเมื่อพูดถึงทีมที่น่าสนใจไปแล้ว 3 ทีม คราวนี้มาพูดถึงทีมที่น่าผิดหวังกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือ Milwaukee Bucks นั่นเองนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ คือมันไม่ถึงกับน่าผิดหวังครับ แต่มันก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้สำหรับ Milwaukee Bucks ครับพวกเขาสามารถที่จะเอาชนะ 76ers ได้ที่ไม่ได้เต็มทีมนะ แล้วก็มาแพ้คาบ้านให้กับ Chicago Bulls และ Brooklyn Nets ด้วยสกอร์ 2 หลัก สิ่งที่น่าสนใจคือ Bucks เนี่ยโดนกระหน่ำ 42 แต้มจากระยะ 3 คะแนนในเกมที่แพ้ ซึ่ง 21 ลูกของ Chicago Bulls ที่ยิงได้เนี่ยนะครับมันมากกว่าที่พวกเขาเคยยิงได้ในฤดูกาลที่แล้วไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆเลยถึง 2 เท่า แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมชมบัคนะครับก็คือบัคยังเป็นทีมที่ป้องกันปากห่วงได้ดีนะครับหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ย drop ลงไป แต่ปัญหาเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาอยู่ที่พ่วงมาจากฤดูกาลที่แล้วด้วยเหมือนกัน นั่นคือพวกเขาไม่สามารถที่จะบีบให้ฝั่งตรงข้ามเสียลูกได้เลย คือในฤดูกาลที่แล้วรวมถึงณตอนนี้เนี่ยพวกเขาคืออันดับบ๊วยในการบีบให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียลูก ซึ่งมันค่อนข้างขัดแย้งโดยสิ้นเชิงนะครับกับตัวผู้เล่นที่เขามีอยู่ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตัวผู้เล่นที่เขามีเนี่ยเป็นตัวผู้เล่นที่สามารถเปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกได้ไว หรือเป็นผู้เล่นที่เล่น transition ได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นการที่พวกเขาไม่สามารถที่จะบีบให้ฝั่งตรงข้ามเสีย turnover ได้เนี่ยมันก็ไม่เกิดเกม transition หรือเกม fast break ขึ้นนั่นเอง มันก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับตัวผู้เล่นที่มี แน่นอนว่าในเกมวันอังคารนี้เองเนี่ย Milwaukee Bucks จะต้องถือไพ่รองอยู่แล้วนะครับกับการไปเจอบอสตันเซลติกก็ต้องมาดูว่าด็อกริเวอร์จะแก้ไขเกมต่อไปยังไงสำหรับสัปดาห์นี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับ Milwaukee Bucks สักเท่าไหร่นะครับต้องไปเยือนบอสตันเซลติกต่อด้วยเมมฟิสกริซลี่ก่อนจะกลับมาเปิดบ้านเจอกับคลีฟแลนด์คาวาเลียซึ่งคลีฟแลนด์คาวาเลียเองเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้พูดถึงแต่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ชนะ 3-0 นะครับในช่วงเปิดฤดูกาลที่ผ่านมา คราวนี้มาดูในส่วนของผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์กันบ้างนะครับสำหรับสัปดาห์แรกเนี่ย ก็ไม่ได้เกินความคาดหมายอะไรนะครับฝั่งตะวันตกก็เป็นแอนโทนีเดวิดที่ทำค่าเฉลี่ยนะครับ34 แต้ม 11 rebound และ 2.3 บล็อกต่อเกมแล้วก็พาทีมลอสแองเจลิสเลเกอร์เนี่ยชนะ 3 เกมรวดนะครับส่วนทางฝั่งของตะวันออกเนี่ยก็เป็นเจสันเททัมที่ทำค่าเฉลี่ย 33 แต้ม 6.3 rebound 6 แอสซิสต์ต่อเกมแล้วก็นำบอสตันเซลติกชนะ 3 เกมรวดเช่นเดียวกันสำหรับ 2 คนนี้เนี่ยคิดไว้ว่ายังไงสัปดาห์นี้เนี่ยไม่พลาดผู้เล่นยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับก็เป็นไปตามคาดจริงๆคราวนี้เนี่ยก็มากันที่ข่าวอื่นๆกันสักนิดนึงนะครับรอบๆ NBA ที่เราไม่ได้ไปพูดถึงกัน ลาเมโลบอลครับในเกมเปิดซีซั่นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เปิดโหมดโหดมากนะครับกลายเป็นผู้เล่นคนแรกของชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตที่สามารถทำแต้มได้ 34 แต้ม 8 rebound และ 11 แอสซิสต์ในนัดเปิดตัวอีกข่าวหนึ่งนะครับเจมส์ไวส์แมนอดีต draft อันดับที่ 3 เปิดซีซั่นก็เอ็นร้อยหวายเท้าซ้ายฉีกนะครับต้องปิดฤดูกาลอีกหนึ่งฤดูกาลก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากสำหรับเจ้าตัวนะครับแล้วก็หวังว่าจะกลับมาเล่นได้อย่างปกติละกันในอนาคตมากันที่ฝั่งไมอามี่ฮีทบ้างครับก็ได้เปิดตัวรูปปั้นเดเวนเวดเพื่อเป็นเกียรติให้กับตัวเขานะครับที่แม่งก็ไม่ค่อยจะเหมือนตัวเขาสักเท่าไหร่ดูภาพเอาดิ ส่วนทางฝั่งของ Golden State Warriors ก็มีข่าวที่ตอนแรกเป็นกังวลพอสมควรนะครับนั่นคือ Stephen Curry เนี่ยข้อเท้าพลิกถึง 2 ครั้งในเกมที่พ่ายให้กับ Los Angeles Clippers แต่ว่าณตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ออกมาก็ไม่น่าเป็นห่วงมากนะครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือตอนนี้ NBA นะครับได้มีการทำการตรวจสอบกรณีที่ Embiid ไม่ยอมลงเล่นในช่วง Pre-Season และเกมในช่วงสัปดาห์แรกของฤดูกาลทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บอะไรก็จะมีการลงไปตรวจสอบทั้ง เซเว่น เซอร์แล้วก็โจเอล เอมบีดเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับอาจจะมีการปรับ ส่วนคาวายเลโอนาร์ดครับยังคงต้องพักอีกหลายสัปดาห์เนื่องจากเข่าขวาเนี่ยอักเสบจากการผ่าตัดที่ผ่านมาด้านบอร์นี่เจมส์เองครับหลังจากที่ทำสถิติประวัติศาสตร์กับตัวพ่อไปแล้วนะครับก็ได้เตรียมแผนที่จะลงไปเล่นใน G League นะครับเพื่อที่จะไปพัฒนาการเล่นต่างๆนี่ก็เป็นแผนของ lakers ที่วางไว้ให้กับตัวบรอนนี่อยู่แล้วตั้งแต่แรกก็ประมาณนี้ละกันถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ให้กับ SeriousBasket ด้วยนะครับสำหรับ NBA of the Week จะมาทุก week แน่นอนครับหลังจากนี้ไปแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยอยากให้เพิ่มตรงไหน ก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับและขอแทรกไว้อีกสักนิดนึงสำหรับแฟนๆ Golden State Warriors ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับจะมีคลิปแยกบอกชื่อไว้เลยครับว่า Dubs Day แยกให้กับแฟนๆ Warrior ได้เข้ามาชมคลิปกันอย่างแน่นอนนะครับก็อย่าลืมรอติดตาม Dubs Day ซึ่งเป็นรายอาทิตย์เหมือนกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม